แคบๆนะคะ
ก็ยังคงมองว่าทองคำก็น่ายังยังคงเคลื่อนไหวในกรอบระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า อยู่จนกว่าจะเบรกที่ใจสักหนึ่งเชื่อว่าวันนี้ก็คงยังอยู่ในกรอบแคบๆจนกว่าพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวของประธาน อี ซี บี หรือว่าถ้าอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจาก สิบเจ็ดห้า ลงมาเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีการทำให้เงินยูโรอ่อนขึ้นทองคำก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวค่ะ
เรามีการประเมินว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะที่จะได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้
คือนักวิชานักนักวิชาการหลายหลายที่ก็มีการประเมินว่าน่าจะต้องมีการลดโดยที่ประธาน อี ซี บี เนี่ย มีการออกมาแถลงข่าวหลายครั้งเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้มีการลดแต่ครั้งนี้เนี่ยเห็นนักวิเคราะห์หลายค่ายก็มีการประเมินว่าน่าจะมีการลดเพราะว่าเศรษฐกิจของทางซีกยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่หรือแม้กระทั่งมุมมองว่าทางกรีซหรือทางหลายประเทศที่มีปัญหาทางหนี้สาธารณะก็ส่อเขาว่าจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะคะ
ถ้ามีการลดดอกเบี้ยจริงๆเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า มีโอกาสที่จะผ่านไปได้ไหมคะ
เอ่อต้องจับตามองค่ะเพราะว่าการขับเคลื่อนของทองคำในระยะหลังๆเนี่ยขับเคลื่อนโดยที่มีปัจจัยทางพื้นฐานน้อยมากอาจจะอาศัยปัจจัยทางเทคนิคค่อนข้างที่จะเป็นหลักเพราะว่าทุกครั้งที่มีการประกาศ ปัจจัยพื้นฐานออกมาเนี่ยก็สามารถทำให้ทองคำแกว่งตัวได้เท่านั้นเองแต่ไม่สามารถผลักดันให้ทองคำเบรกซีกใดซีกหนึ่งจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันเนี่ยกรอบของทองคำเนี่ยจะอยู่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย สามสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งยังไม่ได้เบรกซีกใดซีกหนึ่งเลยแล้วก็กรอบก็แคบลงมาเรื่อยๆแต่ในระยะใกล้นี้สังเกตได้ว่าถึงกรอบจะแคบลงแต่โลของทองคำก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้ามีข่าวซึ่งมาสะกิดทองคำมีโอกาสที่จะเบรกเป็นซีกขาขึ้นได้แต่ต้องดูค่ะเทรนระยะหนึ่งเดือนเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้ายังไม่สามารถเบรกเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปได้เนี่ยก็ยังเป็นไซด์เวย์อยู่ค่ะ
ต้องระมัดระวังจริงๆนะคะเพราะว่าบางทีปัจจัยพื้นฐานที่ออกมาเราอาจจะเห็นทองคำเคลื่อนตัวในทิศทางที่สวนกันก็ได้แต่ว่าทองคำในบ้านเราช่วงนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นคึกคักเหมือนกันนะคะรับกับช่วงเทศกาลตรุษจีนพอที่จะเข้าไปเก็งกำไรเล็กๆน้อยๆช่วงนี้ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องเป็น daily trade อะค่ะเพราะว่าบาทเนี่ยก็สังเกตได้เลยว่าการแกว่งตัวของบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมได้ยากเพราะบางวันก็อ่อนขึ้นมาสิบสตางค์บางวันก็แข็งขึ้นมาประมาณสิบสตางค์แต่โชคดีตรงที่ว่าการแข็งค่าหรืออ่อนค่าเนี่ยไม่ได้เหวี่ยงมากมายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเอ่อเป็นปัจจัยค่อนข้างที่จะน้อยกับทองคำเพราะว่าทองคำเนี่ยช่วงหลังเนี่ยการเหวี่ยงตัวจะอยู่ระดับสิบห้าจนถึงยี่สิ สิบ ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังพอสามารถทำกำไรได้บ้าง เพราะว่าทุกๆ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ทองคำในบาทก็จะสามารถขับเคลื่อนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อบาททองคำและทุกๆ สิบ สตางค์ก็จะอยู่ระดับ แปดสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ ก็เก็งกำไรได้บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนในอดีตนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะชะลอตัวลงมาหน่อยจนกว่าที่จะมีทิศทางที่ชัดเจนมากกว่านี้อะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิศทางของราคาทองคำในช่วงนี้ยังคงแกว่งตัวนะคะ ในกรอบแคบๆอยู่วันนี้ แนวรับที่ วาย จี ให้ไว้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ติดตามด้วยสำหรับผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรป จะมีถ้อยแถลงอะไรที่มีนัยสำคัญหรือเปล่า แล้วก็จับตาเรื่องของการคาดการณ์กันนะคะ ว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าว่าท้ายที่สุดแล้วนั้นผลการประชุมนั้นจะออกมาเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ นี่เป็นภาพรวมในส่วนของการลงทุนในทองคำในวันนี้ กลับมาที่เรื่องของการลงทุนในหุ้น หนึ่งพันห้าร้อย จุดยังคง